หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
นั่นน่ะสวย เฮ้ย มันยิงทะลุได้เด้อ สวยหลังหลังหลัง
One op four remaining.
เอาเฮ้ยไม่ไม่แพ้ว่ะ อ้าว <laughs> what
เอ้า
เออไม่แพ้แล้วดูดิ กูลืมไปกูแดง ไอ้ปาร์คดูกูยิงมึงดิ เลือดเหลือเลือดเหลือสี่อ่ะ
Fifteen seconds.
ยี่เอ้ยเอ้ยโดนมันระเบิดไม่ทัน
Ten seconds. Five seconds to go.
แพ้
Time
แพ้มันโปรแล้วแหละเนี่ย
จบเลยเฮียแพ้จบเลย
ไปอยู่ข้างมึงแล้วเอาไอ้ฟุกไปอยู่ข้างกูแล้วตาต่อไปก็เอาไอ้ฟุกไปอยู่ข้างมึงแล้วก็ไอ้ชุงไปอยู่ข้างกู แล้วตาต่อไปก็เอากูไปอยู่ข้างมึงแล้วก็เอาไอ้ฟุกไอ้ชุงไปอยู่ข้างเดียว
ตอนเนี้ยเขาอยู่กันหมดแล้วอะไรมึงเนี่ย
กูกำลังหมุนอยู่มันเพิ่ง render งานเสร็จมันก็เลยเออ
เด็ก
แค่เนี้ยไอ้เหี้ยคือแบบมันเป็นคำถามที่มึงไม่ต้องถามมึงก็น่าจะรู้อ่ะ
อ้าวบางครั้งอาจจะ
คนเหี้ยอะไรจะเล่นแปดตาในด่านเดียวอะไอ้
แบบสอง ไม่ใช่อาจจะสองตาไง
สองตาเราไปบุกก่อนมั่งอะเหรอ
เปล่าทำไมเหอะปะกดเลย เอ้ยเราเดฟก่อนเราบุกก่อนนี่ว่าลืมไปกูยังอยู่ฝั่งนู้น <laughs> เดี๋ยวจีจีครับ
ไอ้ชุงอยู่ปะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอช่วงหัวร้อนเลยนะไอช่วง
เออมึงอย่ามึงพยายามอย่างเงียบเว้ยมันจะเป็นการกดดันตัวเองเออชิวๆไอ้เหี้ย
กูขอเล่นตัวนี้มึงไปเล่นเจาะเดี๋ยวกูเคลียร์ให้ แล้วแต่มึงอ่ะมึงจะเล่นเจาะก็ได้ไม่เจาะก็ได้
จริงๆเล่นเทเชอร์ก็จบแล้วไอ้เหี้ย
เอากูไม่ถนัดอ่ะ
โอ้โหถนัดพ่อของเทเชอร์ไม่ยาก
เอาเป็นทีมไง
งั้นงั้นไอ้ชงมึงมึงก็นี่ไปเลยมึงไปเก็บมึงมึงเก็บระเบิดไปเลยมึงอ่ะเอาเก็บระเบิดไว้มึงเป็นคนวาง
เออ เอาว่ะละกอยเขาเก็บไปดิอ่ะได้ที่หนึ่งไง
อย่าลืมว่าสี่
เฮ้ยเล่นด้านล่างว่ะเล่นบีว่ะ เล่นบีว่ะเฮ้ยเอาแป๊บนึงเราขึ้นข้างบนดีกว่า
มันรู้ว่าเราบุกบีไม่เป็นไอ้เหี้ย
เออว่ะไอ้เอ้ยปะยอมแพ้ปะ มีมอสซี่ว่ะ มีมอสซี่คนหนึ่งข้างบน เขาไป roam แน่เลยเราไม่ได้เอา
โอ้ โหนี่ไงมันยึดกล้องกูไปแล้วตัวหนึ่ง
เราไม่เลือกตัว roam มาวะ
Be located and defused.
เออลูกนี้น่าเอาตัวสแกนตีมา
รอสปอน
แป๊บนึงเดี๋ยวกูไอ้นี่ก่อน เฮ้ยโอ้ยเอาเว้ย ไปทางเดียวกันดีกว่าเชื่อกูเราน้อย
มีไหมเนี่ย
ไม่มีเลยวะจอดเลยจอดเลย จอดเลยดูหมดแล้วดูหมดแล้วไม่มี
เออ มึงดูเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ ดูไว้นะ กูโดนเช็คข้างล่าง ลบบอก
แตกแตกมาแล้ว
อยู่ชั้นแรกแต่อยู่ข้างบนอีกชั้นหนึ่ง
อยู่อยู่เอออยู่หน้ามึงละ
The defuser is no longer in your
อยู่หน้ามึงอะ
จะตาย
possession.
ไอ้ฟุกจะตายแล้ว
Friendly last operator standing.
มีอีกมีอีก
กูยิงแทบจะไม่โดน
มีอีกมีอีก มีมอสซี่อีก
เป็นไง
All friendlies have been eliminated.
โอ้ยก่อนเราก็ต้องเล่นชั้นสอง เดี๋ยวเขาก็ต้องเล่นชั้นสอง
แตกไปดิอะไรอะไรกู
เอพีโลเอพีโล
ไอ้กิโลเมื่อกี้บอสซี่มันเลือดเต็มเลยนะ
ไอ้ฟุกอะ
เอพีโลเอพีโล
อ๋อไอ้
เอาไงสองเอฟป่ะล่ะ
เอ้ามึงบุกสลับอย่างนี้เหรอ
เอามันก็ต้อง กูก็กูสลับกันนะ มึงจะไอ้นี่เหรอถ้างั้นเขาก็ไอ้นี่นะถ้างั้นเขาได้เปรียบเลยนะ
สองเอ็มเล่น ได้สองเอ็มกูได้ อ่าใช่ กูเล่นหนืดอ่ะ ปล่อยจ่อ
ก็ต้องให้ไอ้มิชงไปแปะข้างหน้า
จะบอกว่ากูคุมห้องไอ้นี่ได้อะ ไอ้ห้อง เนี่ย
Protect the bombs.
ห้องเลนเนี้ย เนี่ยเลนเนี้ยเนี่ยตรงที่กูอยู่
มิชงแปะข้างหน้าเลยเอ้ยแปะเลยก่อนดี
ไอ้ตอนมาเจาะรูให้กูหน่อย
เขารู้แหละมันรู้แหละว่ากูเล่นไง
ใช่ เราก็รู้ว่ากูเล่นยังไงไอ้เต้นน่ะรู้เพราะไอ้เต้นชอบเล่นตรงกูเนี่ย
ใช่
Ten seconds.
Welcome mat deployed. Banshee is go.
Five seconds. Keep an eye out for Op four attempting to defuse your bombs.
Welcome mat deployed.
เฝ้าตรงนี้ไว้ทางหนึ่งให้มิชง ระวังเล่นเร็วนะ สวยถอยมาถอยแล้วถอย จอดแล้วจอดแล้ว
Op four has located a bomb.
มีชงระวัง
ดูนะกูดูบันไดอยู่
แน่เอาโดนมาดูเว้ย
ข้างล่างยังไม่เห็น
จะโดดมา
สวย
เอ้ยมาแล้วมันจะโดดมามันจะเข้ามา มันโดนหน้าต่างหน้าต่าง มามาเล่นตัวกูเลยปักเออหน้าต่างนะก็เดี๋ยวล็อกไว้นั่นแหละไอ้ฟุกอยู่
Friendly, last operator standing.
โอ้ ยิงไม่ทันอ่ะเว้ย
Op four has located a bomb.
ยิงช้าไป
You know what to do.
วางแล้ว
วางเราฟุกจะเข้ามาทางนั้นน่ะนั่นแหละ
Mission failed. All friendlies were eliminated.
<laughs> หัวแตก
มันยิงเหี้ยอะไรวะนะ <laughs> ที่โดนหัวได้ไงวะไอ้สัส
<laughs> หัวแตก
แล้วมึงตายได้ไงก่อน
โดนยิงหัวแตก
มึงยิงแตกไปยังไงก่อน ไม่เหลือหรือยังไม่เหลือ
ยังยังมีตัวข้างบนนะลูกเฮ้ยมันจะมันจะโดดมันจะโดด
Scanning for electronics. Detected a bomb. Located a bomb. Repulsion device
โดนด้วย
ready to push the
<laughs> ผมงงว่ากูยิงโดนได้ไง
กูไปเล่นล่างให้ไหม ไม่ได้ไม่ง
กูล็อกอุปกรณ์ไว้หมดแล้ว
เราไม่มีตัวจ่อเลย
ไอตัวสแกนน่าจะเล่นข้างล่าง เพราะฉะนั้นในไซต์น่าจะมีสามตัว
ใช่ ลาปะล่ะ
มึงมีที่สแกน
มี โดนหนึ่ง
โดนหนึ่งนี่คืออะไร สวย อ๋อลูกซอง
มีอีกมีอีก
แล้วกูดูในบ้านกูดูในบ้านอยู่ ตลาดไม่มีเนาะสโมก
ตรงนี้มี
โอเค
What do we have here? Green rail, I'm on course.
เอาไงดีวะ
แม็กกูหมดแล้วว่ะเพื่อน
Op four last stop standing.
เหลือตัว เดียวที่กูมาร์ค
เลือดกูโล
Fifteen seconds remaining.
วางได้ปะ
วางดิ เออ
Op four neutralized. Mission successful.
เลือดกูมันโลไง เอ้าสรุป
เดี๋ยว
สอง เอฟ เหมือนเดิมปะเนี่ย
เออสาม B B B
Secure the area. Keep the bombs protected.
สื่อสารไม่รู้เรื่อง
<laughs> พูดผิดพูดผิด ไม่ช่วงไว้ไปตรงข้ามเลย
โอ้ยไม่น่าเอาอาริสิมาลืมลืม
เฮ้ยทันป่ะ เฮ้ยกูไม่ตายกูไม่ตาย
ปล่อยมันเดฟข้างในดีกว่า
แปะสายฟ้ายังแปะหมดแปะไอ้ตรงบ่อย
ไม่ ไม่มีสายฟ้าบ่อยโอ้
เจ็บ
มาตรงไหน
มันโผล่กูถึงได้บอกระวังมันโผล่มา
ไอ้น้ำ
แหมว่ามันปาระเบิดมา โอ้โหปาระเบิดมายากเลย
อุ้ยเด้งว่ะ
เจ็บเจ็บตัวหนึ่งเจ็บมาก
โอ้หลังไอ้เหี้ย
เฮ้ยชุ้งยามันมัน มันจะออกมาทางไหนวะ
จอดด้านหลัง
ถ้ามันเข้ามาข้างหน้ามันต้องติด
ไปชงระวันถ้ำนะ ระวังหลังไม่ชงเออหลังมึงอ่ะเอ้าโดนเยอะน่ะ เออ
One friendly remaining.
โอ้โหควยเฮ้อไอ้เหี้ยยิงไม่โดนไอ้สัตว์มันครึ่งหลอด
ไม่แกมันยิงฟรีมี
โอ้โห
Mission failed. All friendlies were eliminated.
เอาว่าเดสสองดีกว่า เดสสองดีกว่า
ไม่ตายได้ไงวะ
มึงดูมันยิงไม่ได้ผมไอ้สัส โคตรเอา มันน่าจะสปอนต่างกันระหว่าง
อืมกูว่าแล้วกูเกือบยิงหัวแตกแล้วนะ
โอ้ยกูเกือบยิงหัวชุงแตกอีกแล้ว
เฮ้ยมีรูมีรูระวัง
รูไหนมึงวะ เฮ้ยกูตายกูตายกูตายแล้ว
Located a bomb.
ก็บอกแล้วมีรูก็ระวัง
Reloading.
กูยิงสโปเหรออ๋ออยู่บอมนั่นเหรอ
เข้ามาผิดตัวไอ้เหี้ยมันไม่มีตัวเจาะ
สวยไอ้เหี้ยจะออกมาปาดกูเฉยไอ้สัสบ้าป่ะไอ้เหี้ย
มีอีกแล้วนะ
สปอนหลัง
กูกู
เดี๋ยวรอตัดไม่ได้แล้ว ไอ้โดนกูติดอะไรอ่ะ เอ้าเหี้ยเข้าไม่ได้วะเออมึงไง
ไม่ว่าเราเรามันปล่อยจอยอยู่แล้วเราแบบไม่ไม่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไฟไม่ขึ้น
อยู่หลังเนี่ย
เห็นแล้ว
อย่างเราตัวหนึ่ง
Lights on. Put your shades on.
One op four remaining.
ตัวทางหลังโล่อยู่ตรงบันไดแดง
Fifteen seconds remaining.
วางได้ปะเข้ามาวางได้ปะ
ไปวางไอ้ชุ งเอ้าแล้วมึงจะไปบวกทำไม
Must recover the defuser.
โทษโทษ
ไปฆ่าดิฆ่าดิ
Five remaining.
เอออย่าบวก
Op four neutralized.
เออเข้าแล้ว
Mission successful.
แต่กูดูเขาไม่ค่อยยิงกล้องกันเนาะ
เอาตัวนี้ตัวนี้ไม่
หลังกูมา
ใช่เขาไม่ค่อยยิงกล้อง บันไดบันไดหลุดเหรอ
ลงรถเจาะเข้ามา
เล่นเร็วเล่นเร็ว
เหี้ย
ดูดูนี่ได้ปะปักดูนี่ได้ปะ
บันไดขึ้นไป
One friendly operator remaining.
ฟุกยิงกูแบบยิงกูแบกอย่างนี้อย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
ออนปิง
เล่นไป เดี๋ยว ตลาดไม่มีแล้ว ตลาดไม่มีอ้าวมีเหรออ้าวโทษโทษเพื่อนเหลือตัวเดียวเพื่อน
Op four, last stop standing.
อ๋ออยู่โอเค
เฮ้ยตรงกูตรงกู เดี๋ยวดูให้ดูให้เสียงอยู่แถวกู
ใครปิดผ้าวะ
กูเนี่ยแหละไอ้เหี้ยใครจะคิดว่ากูจะมาเล่นตรงเนี้ยไอ้สัส
เข้าอย่างวะ
ไม่มีกล้อง แต่ตลาดไม่มี
เอ้ยมันข้างบนมั้ง
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยว
อ๋อ
บันไดกูดูอยู่
โอเค
ตรงนี้กูดูให้เฮ้ยข้างล่างไอ้ก๊อต
ร่างไหนกาลาดเหรอ
มัน mark ไม่ได้เนี่ยซ้ายมือน่ะ ข้างล่างเนี่ยห้องซ้ายมือยังยังดูให้เดี๋ยวดูให้
ขึ้นยัง
ปักเห็นป่ะเมื่อกี้
กูได้ยินเสียงกูเพิ่งเอามันหันมาดูกล้อง
สแกนไม่โดนเมื่อกี้
ตลาดมันเห็นไม่ทั่วมันไม่เห็นตอนขึ้นบันไดว่ะตอนตลาด รอ timing รอ
Down to fifteen seconds. Ten seconds left.
เจ็บเออ สวย
Op four eliminated. Mission successful.
อ๋อ หมุนไม่โดนได้ไงวะ
โอ้ ไอสัตว์สันสันไรตกไรกูว่าแล้วต้องเข้าด้านหลังไอ้เหี้ยเอาไปจริงๆต้องให้ไอวันไอวันต้องอย่าลงไปลึกเว้ยมึงต้องอยู่ตรงบันไดไม่กูวิ่งลงไปล่างเลย
อืม
โอเคโอเค
Secure the area. Keep the bombs protected.
จุดหนึ่งมันพลาดแล้วมันจะเล่นยากเลยอะ
ใช่เพราะเรามันทีมน้อย
เรามีกันแค่สามคน
Op four has located a bomb. Be ready for assault.
กูลงไปแปะกล้องแป๊บนึง
เออยัง ได้ยิน
Ten seconds left.
แค่กูวิ่งแตะมือกูหมดเวลาแล้วมั้งเนี่ยเฮีย
Five seconds to insertion. Bomb located by Op four.
โอ้ย
Wall fortified! Setting the welcome mat.
แค่กูแปะก็หมดเวลาแล้วไอ้สัสเอ้ย
<laughs> ติดลบด้วยเวลาติดลบด้วยสัตว์
ข้างล่างมา
เราต้องเดฟเรายื้อเวลาเว้ยให้เวลามันจะกดดัน
เนี่ยเอาโดนมาดูตรงนี้
มีบิด
ใช่ไง
ติดด้วย บิดเหมือนจะเข้าทางกูเลย
สองตัว บิดบิดกำลังจะขึ้น
มึงอย่าดูโดนนานนะตรงมึงอ่ะเออไอชง
มันเล่นอยู่มันเล่น บิดขึ้นบิด
เฮ้ย ดารานี่ว่ะบิดขึ้นมาเหรอ
บิดเจ็บ
เฮ้ยตาเอ้ยอยู่หลังมาปักหลังมาปัก
หน้ากู
Be advised, Op located a bomb.
โดนแท็บกูตัวนึงเอาโดน เฮ้ยตัวนี้ตัวนี้โดนแท็บตัวนึง
One friendly
โอ้บิด
บิดเหลือตัวเดียวบิดตัวตัวท้าย
operator remaining.
ไม่ไปหรอกวัดนะ ไปลองมันยิงเหลือตัวเดียวไอ้ตัวหนึ่งดาวเลย
บิดโดนกูไปเยอะ
ตัวหนึ่งดาวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
กูเสียวมันเห็นพวกกูดิ
ไม่ไม่ไม่กูดูกูดูเออชูดูได้
ชูแล้วบอกกูได้ปะ
เฮ้ยเหมือนวิ่งเอ้ยมันจะไปชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนไปเลยไปเลย ไปเลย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  ไปเลยยิงฟรีหลังเออ นั่นแหละสวย
Friendly victorious.
<laughs>
Hostiles eliminated.
โอ้โห
ชูบอกแล้วไอ้ฟุก ชูไอ้ฟุกมัน
ไม่มันเอาโดนมาดูไม่ได้ตรงเนี้ยกูติดไอ้ไว้
ไม่ใช่ชูไอ้ฟุกได้แตกอ้าวชนะว่ะ <laughs> ชุบไอ้ฟุกไม่ได้นะกูบอกไว้ก่อน
จีจี